สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเสียแหนทุกคนทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดี FC อีสาน บ้านโตงน้อยทุกคนด้วยครับผม วันนี้อยู่กันที่บ้านสวายซอ ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้มาบ่อหานครับ จากเดิมราคา 3,300 บาทต่อคนนะครับผม ทั้งหมด 28 คน วันนี้มาแค่ 25 ต้องจ่ายเพิ่มกันอีกคนละ 200 บาทครับผม เป็น 3,500 บาท วันนี้เป็นบ่อปลานิลล้วนครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันครับผม
อยู่นู่น ใช่ไหม 10อยู่นี่ 11 นู่น มึงเอาอะไรตัวมุม เอา
หมวดครับหมวด
น็อกดาวน์
หมวดครับผม
11 11ฝั่งนู้นไม่ใช่นี่ มัน 10 11เขาเริ่มตู เขาวนนี่เลย 10 11 12 ไปนู่น
เอาใบแดงหรือใบดำใบแดงหรือใบดำเอามาลุ้นครับผมผู้หมวดนี่เบอร์อะไร
นู่น
ผิดกลับด้านกลับด้าน
19
19ครับผมเอา
เลยเนาะเลยเนาะ
ผู้หมวดได้19ครับผมนู่น อยู่มุมเลยเอา เบอร์หมานเบอร์หมาน19
ถึงหวยเลยเนอะ
ไหนเรา
เอาไปด้วยเอาไปด้วย เอาขนมไปด้วยเอาขนมไปด้วย
12
ฝั่งนี้นะตรงนู้นนะแถวนู้นนะ
เขาอยู่กลางอยู่นะครับ เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ชัยจอมพระ
ชัยจอมพระ
เริ่มบุรีรัมย์ เริ่มบุรีรัมย์ วันนี้บุรีรัมย์
เอาแห่ขึ้นศอกครับผมพี่น้อง มาวันนี้พามาชมบรรยากาศการลงหนองจับปลาครับผม บัตรราคา 3,500 บาท พี่น้องบัตรแพงครับวันนี้ เป็นบ่อปลานิลล้วน กฎกติกาวันนี้มีผู้ช่วยได้หนึ่งคนครับผม มาสัญญาณมาแล้วครับผม เอาไป เอา ใครจะซูมยุ่ม จวด จวด วันนี้ลมแรงครับผม โอ้ปลานิลโดดครับผม โอ้ ใครจะขึ้นก่อน ใครจะขึ้นก่อน บัตรราคารวมวันนี้ก็ร่วมแสนครับพี่น้องอ๋อนี่ครับผม โอ้ยเป็นปลานิลไซส์ใหญ่ครับวันนี้ โอ้ยฝั่งนู้นโอ้ยพี่ครับผมเอาซูมยุ่มครับผมปลานิลเอา โอ้โหนี่ครับผมแพนี่ ไอ้มาเนี่ยครับพี่น้องเอา ดูแพนี่ก่อนโอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดๆเลยครับผมเอา พี่น้องเอ้ย อุ้ยนู่นครับผม เอา มาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับผม นี่ ปลานิลครับผม แต่ไซโลครับผมนี่ วันนี้ผู้ช่วยช่วยได้หนึ่งคนนะครับ ดูตัวปลานิลครับผมไซโบโบทั้งนั้นครับ นี่ อุ้ยไซโบโบทั้งนั้นครับอุ้ย เอา โอ้ ฝั่งนู้นมีเสียงโฮเซลด้วยครับผม มีเสียงเฮ บ่ มาดู อุ้ยไซปลาวันนี้ มี 7-8 ขีดครับพี่น้อง ตรงไหนจะซุ่มอยู่มาดูกันครับผมโอ้ยนี่ มาดูกลางบ่อนี่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น นี่ ชึบ มันๆนะวันนี้ โอ้มาดูไซปลานิลครับพี่น้องมีแต่ไซโบทั้งนั้นครับ
จับไตรแยะเนี่ยจับไหนดิ
นะ
ปลาตกปลาตกปลามันตกนะ
พี่น้องครับผมเอา มาดูนี่ครับผมแหเดียวครับผม แหแรกกันนี่ พี่น้องครับผม
กลับใจบ่มีความหมาย ครับ
เอา มีแต่ประเด็นไซโบครับผม ใส่สวยๆทั้งนั้นครับผมนี่
ได้ลื่นแต่ก็ได้
โอ้ ฝั่งนู้นทำไมเขาเฮกันแท้เอามาดูครับผมนี่ เอา นี่ 1 2 3 4 5 6 5ตัว6ตัวอยู่เอา พอได้อยู่ครับผม ใส่ใหญ่ๆ
สลัดออกสลัดออก
ไข่ปลดไว้ได้เปรียบครับผมพี่น้องวันนี้เอา
กดไว้ได้เปรียบไม่เท่า บาดโดนปลา
<laughs> แต่ฝั่งนู้นโอ้โหแหเดียวรู้เรื่องครับ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ได้เปรียบเลย
ทางนี้กะว่าโพปลาอยู่ทางนี้ไม่ใช่
เออ ดู อ๋อ มีแต่ซุ่มยุ่มครับผม
เอางาวะ
พี่น้องมาแต่ทางใดเนาะนี่
ร้อยเอ็ดครับ
โอ้พี่น้องจากร้อยเอ็ดครับผมอำเภอหยังเกษตร
อำเภอสามารถ
อาจสามารถร้อยเอ็ดครับพี่น้องอ๋อ
ทีมงานแหวันกบ
ครับผม สิ้นสุด
ไม่เลยครับ
อันนี้สิ้นสุดจากฤดูบั้งไฟก็มาจับแหครับผม นะ เคยไปอยู่หน้าทานในบ่ล่ะ
ไว้บ่สามารถ
บ่ <laughs> พี่น้องเออ
บ่อยู่หน้าฐานมาสิไปเบิ่งบั้งไฟ
บ่ <laughs> เอ้พี่น้อง
กันไปพร้อมกันแล้วครับ
ครับผมคือกันแหละคือกันแหละ แล้วปลาก็ไปบั้งไฟแล้วบั้งไฟก็มาปลาแหละคือกันแหละ
มักก็หยังก็แม่นบั้งไฟ
แมนอยู่ จะโดนไหมจะโดนไหมครับผมมาลุ้นด้วยกันเอาโอ้เห็นตัวแล้ว สองตัวเอา รอบนี้ไม่หมานครับเอา ครับ มาดูครับผมโอ้โห
บัตร5แล้วครับนี่ บัตรที่5แล้ว
<laughs> มาดูเสื้อทีมครับผมนี่มาจากทีมไหนเนาะนี่
ทีมงานนัดแพรซิ่ง
นัดแพรซิ่งป่ะ
ครับผม
อ๋อฮะ นี่ครับผม ถึงร้อยยังถึงร้อยยัง
ยังเลยพี่เกือบ
60-70ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
น่าจะมีเกินร้อยแล้ววันนี้เอา ถ้าไม่ถึงร้อยก็ไม่ผ่านครับ
ไม่ถึงร้อยไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่านนะ โอเคก็เกือบแล้ว โอ้ย ยัง มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับพี่น้องโอ้นู่นตกน้ำตกน้ำตกน้ำระวังระวัง ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ครับยังไม่หมดครับ
นี่
ให้ได้ถึง100 โลก่อนค่อยหมดเนาะปลา
นี่ซื้อนะ เราก็แต่งเหลือ
มับ ถึงยัง60-70ได้ยัง ใกล้แล้วอ่ะ อู้ หนักอยู่ ได้อยู่นี่ แต่ยังไม่ถึงร้อยแต่ยังไม่ถึงร้อยใกล้แล้วเอา หมดเอาจัดการเลย จวดนี่กูนี่เอาหว่านแหบนบกเลยเอา <laughs> เอา นี่เอา
ช่วยจับมานั่นทางนู้นดึงลง
ช็อตเด็ดวันนี้แหละเอา เอา
ดึงลง
กับวัน อุ้ยนี่ อีกนิดเดียวจะโดนกระชังปลานี่เลยนี่ จะแอบเอาปลาในนี่บ่ เอาใกล้แล้ว
เดี๋ยวเด้งใดเดี๋ยวเด้งใด
เด้งใดเด้งใดแน่นอน
เดี๋ยวเด้งใด
จะซุ่มยุมไหมจะซุ่มยุมไหมนี่ครับผมครอบมาเลยครับผมเอา
เด้งใด ไหมเอาในปลาเขานี่แหละ
นั่นแหละ
ไล่ปลาออกจากกระชังก่อน
เอาเพียบเพียบเลยเอา
ไปแล้วไปแล้ว มีไหมมีไหม
ไล่ปลาไล่ปลา นี่เป็นวิธีการไล่ปลาออกจากฝั่งครับผมเอา มาลุ้นกัน จะมีตัวไหม
ที่เราสองตัวเกิน
ช่วยยกหน่อยนี่มันยกไว้
ก็อยากช่วยไม่เห็นมีแค่ตีรถ
เอา
ทำยังไง
จะถึงจะข้างอะไรข้างอะไรข้างแรงเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อย
เน้นล้วนๆ
อ้วน
สี่คนหามสี่คนหาม
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง นิดนึงพอได้หามครับผม นี่ เน้นล้วนๆ
เต็มบึ๊บ
เต็มบึ๊บ
เต็มบึ๊บเต็มบึ๊บเพราะอะไรเพราะน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง
อ๋อน้ำแข็งเยอะ
จ้ะน้ำแข็งอยู่ข้างล่างหนึ่งถุง
ถ้าไม่บอกนี่ได้เยอะมากเลยเอาดู
น้ำแข็งอยู่ข้างล่าง
ใหญ่เห็นถุงน้ำแข็งถุงน้ำแข็งใหญ่ใหญ่เห็นถุงน้ำแข็ง
เต็มครับผมเต็มเลย
ไปครับ
เต็มถังเลยครับผม ผลงานของหมวดอ่ะ โอเค